อาร์เตต้าสวนเบอร์บาตอฟ นิวสโต๊กแล้วไง แค่ยิงได้ก็พอ อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าภายในชั่วข้ามคืนสำหรับดิมิทาเบอร์บาตอฟ อดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ออกมาเปรียบเทียบอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ว่า เป็นทีมนิวสโต๊กซิตี้เนื่องจากมีจุดเด่นอยู่ที่การพังประตูด้วยลูกเซตพีซเหมือนกันทั้ง 2 ทีม หลังจากที่ปืนใหญ่นิยมการใช้ลูกเซตพีซเล่นงานคู่แข่งไปแล้วมากมายในซีซั่นนี้ สำหรับอาร์เซนอลได้ตัวนิโคลัสโจเวอร์ซึ่งเคยร่วมงานกับอาร์เตต้ามาแล้วเมื่อครั้งยังเป็นมือขวาของเป๊ป กวาร์ดิโอลากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยโจเวอร์รับหน้าที่เป็นโค้ชลูกนิ่งให้กับทีม และถือเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ทัพปืนใหญ่อันตรายขึ้นมากๆ ยามได้ลูกตั้งเตะ โดยเฉพาะการลุ้นประตูจากลูกเตะมุมที่เกมล่าสุดได้ 2 ประตูจากลูกคอร์เนอร์ พาอาร์เซนอลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-0 เมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งจากการที่มีจุดแข็งในเรื่องของลูกเซตพีซทำให้ปืนใหญ่โดนดิมิทาเบอร์บาตอฟ อดีตแข้งแมนยูไนเต็ดแซวแรงว่าเป็นนิวสโต๊กซิตี้เนื่องจากมีความอันตรายในการเล่นลูกเซตพีซเหมือนกัน โดยเบอร์บาตอฟกล่าวถึงการเล่นลูกเซตพีซของอาร์เซนอลในซีซั่นนี้ว่า พรีเมียร์ลีกน่าจะเป็นลีกเดียวในโลกที่มีนักเตะมากมายไปล้อมผู้รักษาประตู คอยผลักคอยดันสร้างความยุ่งเหยิงในจุดนั้น คุณต้องแข็งแกร่งในเรื่องนี้ นั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมรูเบนอโมริมถึงพูดว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้รักษาประตูของผม อย่างที่เราพูดแซวกันอาร์เซนอลคือสโต๊กซิตี้ยุคใหม่ใช่ไหม มันขึ้นอยู่กับลูกเซตพีซเลย ซึ่งมันช่วยให้คุณคว้าชัยชนะได้อย่างที่เห็นกันไปในเกมนี้ ล่าสุดนะครับอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลก็ออกมาตอบโต้เบอร์บาตอฟ หลังถูกนำไปเปรียบเทียบเป็นนิวสโต๊กซิตี้ โดยอาร์เตต้าคิดบวกถือว่าเป็นคำชื่นชม เนื่องจากทัพเดอะกันเนอร์ทำได้ดีในการเล่นลูกเซตพีซเหมือนกับทัพช่างปั้นหม้อในยุคของโทนี่พูลิสจริงๆ โดยตอบกลับเบอร์บาตอฟว่า ผมเข้าใจดีว่าเบอร์บาตอฟพูดอะไร เขาพูดออกมาได้ดีที่สุด เราถือว่ามันเป็นคำชมเชยที่ยิ่งใหญ่ เพราะสโต๊กเก่งเรื่องลูกตั้งเตะ เราอยากเป็นราชาของทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกตั้งเตะที่ดีที่สุดในโลก การเพรสซิ่งสูงที่ดีที่สุดในโลก บรรยากาศในสนามที่ดีที่สุด ในสนามที่ดีที่สุดในทุกๆด้าน ก่อนหน้านี้เราเคยทำประตูได้ไม่พอ เราเล่นเกมรับไม่ดี เราไม่มีจิตใจที่แข็งแกร่งพอ เราเล่นไม่แกร่งพอ เราไม่สามารถเอาชนะทีมใหญ่ๆในเกมเยือนได้เลย เป็นเวลา 17 ปี 20 ปี 22 ปี สำหรับสโต๊กซิตี้ในยุคของโทนี่พูลิสในช่วงระหว่างปี 2008 ถึง 2013 เป็นทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องการพังประตูจากลูกเซตพีซ โดยเฉพาะลูกทุ่มพิฆาตข้างสนามของลอรี่ดีแลบ ดาวเตะจอมทุ่มไกลที่สร้างโอกาสให้เพื่อนทำประตูมากมาย ซึ่งมีการจดสถิติไว้ว่าพลพรรคช่างปั้นหม้อทำประตูจากลูกเซตพีซได้ถึง 81 ประตูจาก 188 ประตูที่พวกเขาทำได้ในยุคของโทนี่พูลิส สำหรับโปรแกรมต่อไปของอาร์เซนอลนะครับจะทำศึกลอนดอนดาร์บี้ด้วยการบุกไปเยือนฟูแล่มในวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคมนี้คิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ